เจ็บเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะ แม่ครัววันนี้ทำอะไรให้นักเรียนกินคะ
ข้าวผัดค่ะ มีแตงด้วย
โอ้ข้าวผัดไข่แตงด้วย เตรียมพร้อมเลยเนาะ อะไรอีกวันนี้
กุนเชียง อ๋อองุ่นค่ะ
โอ้
ผลไม้
อ๋อ มีผลไม้แต่ยังไม่ได้เตรียมเนาะ
แช่น้ำเลย ผลไม้แช่
โอ้ นี่อาหารของเด็กเด็กศูนย์ค่ะ
อาหารว่างอาหารว่าง
อาหารของเด็กศูนย์นะคะ นี่ มีองุ่นแช่อะไรคะนี่แช่เกลือ
แช่น้ำเกลือค่ะ
ขอบคุณมากเลยโอ้ เด็กๆกินพอไหมแค่นี้นะ
โอ้เขามีอ่า อีกอย่างหนึ่ง
โอ้
มีกล้วยด้วย
โหเขามีกล้วยด้วย โอ้วันนี้ออกัสได้กินข้าวผัดแน่นอนเลย อร่อย เมื่อวานเขากินกับอะไร
โอ้โหกินดีมากเลย
เมื่อวานเขากิน
ออกแล้วที่ชอบแกงกะทิกะทิ
ออกัสชอบแกง
มันไม่สลาดกับเปิ้ล
แกงฟักทองเนาะ
จ้าโอ้กินดีมากเลยเด็กๆเมื่อวานอ่ะ
อืม เขาอร่อยเขา
เนี่ย เด็กรุ่นนี้วิชอบแกงกะทิ
อืม ใช่
เด็กรุ่นนี้
เดี๋ยวแม่ครัวก็จะเตรียมผัด แค่นี้แหละเนาะวันนี้
ไปพออะไรนั่นมันสองร้อยน่ะเฮีย
นี่แพงเนาะ
พองบเขาแค่หกร้อยเอง
อืม
หกร้อยน่ะมัน อันนู้นอันนี้ไปอีก
แม่ครัวอยู่นี่นานหรือยังคะ
สองปีนี้แหละค่ะ
สองปีแล้วเนาะ
จ้า
ดีมากเลย รายได้ไม่เคยขาด
ยี่
ไหน
ยังไม่ขาด
<laughs> ไหนจะรายได้แม่ครัวทำอาหารงาน
งานสุข
อวมงคล
<laughs> งานทุกอย่างรับหมดเลยค่ะ
นั่นแหละ ได้หมดเลย
รับหมดทุกงาน
ได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่างเลยแม่ครัวนี่ เงินไปไหนหมดเงินเก็บ
เงินเก็บเยอะแยะเลย
เออ นี่ค่ะ อันนี้ขนมแม่ครัวไว้กิน
อันนี้กินกับกาแฟขนมของแม่ครัว
อันนี้แม่ครัวไว้กินกาแฟเนาะ อันนี้ผักแตง อันนี้ก็กับที่จะทำให้เด็กๆค่ะ
ย้อมก็ถ่ายรูปเด็กจากเนี่ย
อืม
ถ่ายรูปส่งงานเหมือนกัน
เก่งมากเลยค่ะแม่ครัว
ก่อนทำ
สำหรับ จ้ะสำหรับคลิปนี้ อ่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ